สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเมื่อนี้แอดเดินทางมานะคะ ตามตัวเลขตามตัวเลขของคุณตาเลี้ยงวัวนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะบ้าวแอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊ตังสวัสดีครับ
โอ้มื่อนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอยู่บ้านตาเลี้ยงวัวครับ
คุณคุณตายังค่ะ
ตาเลี้ยงวัวครับ
บ่
แม่นครับฝันแม่นครับ
ฝันแม่นแม่นบ่ค่ะ
ครับผมว่าสิสิฝันจังไดเนาะครับต้องมาติดตามกันครับ
ค่ะอ่ะคุณตาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อแจงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
ครับผมครับผม
ับ
ครับเจ๊ตังทองมีสามดาวเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมมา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 
มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปถามฟังน้ำกัน เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องกันแป๊บหนึงครับเอาเลย
ค่ะ
สวัสดีครับคุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณตาเลี้ยงวัว
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณตาสวัสดีครับ
อ่ะ
เป็นยังไงคุณตา
ค่ะ
หลังจากที่ปล่อยตัวเลขไปแล้วเป็นยังไงฝันดีบ่
โอ้ ปล่อยไปแล้วแม่นบ่นี่
โอ้
ปล่อยไปแล้วครับชุดหนึ่ง
ค่ะ
ฝันดีอยู่พอในเที่ยง
ค่ะ
ฝันจังว่าตื่นขึ้นมายามมื้อเช้านี่อ้าพ่อใหญ่เที่ยงไปไสคือบ่เห็นมาจักเทื่อเนาะวะ
อืมค่ะ
อยากเว้าสู่เราฟังนั่นนะ
ครับ
ค่ะ
ในความฝันมันฝันแปลกๆอยู่ว่าซั่นแหม
ค่ะคุณพ่อ
อืม
ฝันว่าจังซี่พ่อใหญ่เที่ยง
ครับผม
นอนอยู่บ้านเนาะคือนอนอยู่บ้านตัวนั้นคิดว่าวะคือฝันแนวนี้คือว่ามีเด็กน้อยมาหาเนาะเด็กน้อยก็บ่น้อยดอกใหญ่อยู่ประมาณสิบกว่าปีนี่ละก็ถือว่าเด็กน้อยนี่ละแม่นบ่ล่ะเออ
ครับ
ค่ะ
เออ
ครับ
มันว่าตาตาตาเลี้ยงงัวว่าซั่น
ครับ
ใช่ตาเลี้ยงงัวเป็นผู้จังไดได้ยินแต่ชื่อมันว่านะ
ครับ
มันผู้ใดเป็นตาเลี้ยงเด็กน้อยนั่นเด็กน้อยใหญ่เติบเด็กน้อยพ่วมดื้อว่าซั่นซะ
อ๋อ
สิบสองสิบสามปี
ครับ
เออตาก็เรียกกูนี่แหล้วมันอีหยังวะ <laughs> พ่อใหญ่ว่านะเออมันมีหยังหรอกได้ยินว่าเจ้าบอกเด้ถือกถือกอีแม่
ครับ
ค่ะ
ไปซื้อชุดนั้นถือกว่าซั่นมันว่า
โอ
อืม เคยบอ้กเพิ่นบอกค่ะคุณตา
บอกอยู่บอกบอกบ่าวแอมน่ะนะแต่ก่อนๆมัน
อืม ค่ะ
บอกนี่มันมาถามว่าจังซี่นั่นนะ
ครับ
อีแม่ไปซื้อรถถือกว่าเอาเลขมาจะใส่เอาเลขน้ำตาเลี้ยงงัวมันมันว่าจังซี่
ครับ
ค่ะ
ผมก็อยากรู้จักว่าตาเลี้ยงงัวเป็นผู้จังไดคือแม่นแหละมันว่ากูนี่แหละเป็นผู้จังซี่แล้ววะ
<laughs>
บอกแข่งกันเบิ่งกับผมมันว่า
โอ้
มันว่าจังซี่ได้
เออ
ห่วยมึงมึงก็เคยบอกเลขเป็นสมองบ่เป็นแล้วข่อยฝันเมื่อคืนนี่มันว่า
ค่ะ
อ้าวหมอนี่ก็ฝันตัวผีนี่คิดว่าแต่ว่าบ่เป็นคนหรอกคือสิแม่นผีนะ
เพราะว่าบ่คุ้นตาเรา
บ่บ่บ่แม่นเด็กน้อยบ้านพ่อใหญ่นะ
อืม ครับ
เออบอกกูเบิ่งว่าซั่น
ค่ะ
สี่เจ็ดศูนย์มันว่า
สี่เจ็ดศูนย์
เออ
สี่เจ็ดศูนย์
สามแปดห้ามันว่าห่วยมันคือสิบ่หลายเด้มันสิออกตัวละตัว
สี่เจ็ดศูนย์สามแปดห้าบ่ค่ะ
แม่น
อืม
อืม
สี่เจ็ดศูนย์สามแปดห้ามันว่า
ครับ
อื
ของพ่อใหญ่เด้ มันว่า มึงมึงไปบอกแม่มึงอีกเด้อล่ะตัวเรียกว่ากระซิบมันนะ
ค่ะ
ของกูนี่เจ็ดสามตัว
อืม
อืม
ของคุณพ่อเจ็ดสามนะคะ
แม่นเจ็ดสามมาเทื่อนี่พ่อใหญ่ก็
ค่ะ
สะดือตื่นขึ้นนะโอ
สะดุดตื่นเล้ยบ่ค่ะ
แม่นมันฝันจังไดวะแนวนี่คือว่า ฝันแปลกๆเลย
อืม
บัดตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าโอ้พ่อใหญ่เที่ยงคือบ่มาถ่ายคลิปเบอร์โทรเราก็บ่เอาไว้คิดว่านะ
อยากบอกให้ฟัง
แม่น
อยากบอกให้ เอฟ ซี ฟัง
จะบอกให้เราฟังเราหาเลขมันนะ
วันนี้ก็เลยได้ออกสมใจครับผมวันนี้มาหลายช่อง
แม่นบัดนี้
อ่ามาหลายช่อง
พอดีเจอกันกับพ่อใหญ่เที่ยงมาพอดีบัดนี้
ค่ะ
ครับ
ก็จังว่ามันเป็นจังซี่ล่ะความฝันพ่อใหญ่ก็ได้
อื
ได้ตัวเลขแล้วเนาะค่ะ
ม
คุณตาเนาะ ฝากเอฟ
แม่น
ซี ช่องเจตังคนผู้ไทยนำในเด้อค่ะ
โอ้เจตังก็มาเนาะนี่บอก
ครับ เจ๊ตังคน
ค่ะ
เจตังโอ
ภูไทย
บุญธรรม
แมน
บุญธรรมนำ
นำโชค
ค่ะคุณพ่อ
โชคครับ
มานำกัน
ขอ
แม่นครับ
มานำกัน
อนุญาตเอาตัวเลขของคุณพ่อให้ เอฟ ซี เธอเพิ่นสุกเพิ่นมานำเนาะค่ะเนาะ
ครับก็คือจังศิลามันมาบอกจักหน่อยนะมาถามหาคือตาวานี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่า ตาเลี้ยงวัวเป็นผู้จังไดอยู่ใส่นี่บ่พ่อใหญ่
ค่ะ
เออไม่นั่งตัวเลยว่า เจ้านี่บอกไปบอกเลขอีแม่มันมันว่าจังซี่นะ
ค่ะ อีแม่กระถือพร้อม
ถือ
อื
แม่มันถือ
ม ค่ะ
จังว่ามันมาถามหาก็จังศิละในความฝันพ่อใหญ่ก็ได้
ค่ะ อื
เออ
ม
จังว่าจีละง้อมมอมอยู่ว่าพ่อใหญ่เที่ยงไปไสเราเคยมาหาเด็กหาเบอร์เราคือบ่มาแน่คือว่า บัดเทื่อนี่ไปเห็นมา
ค่ะ
เลข
กับหมู่เจ้านี่ล่ะ
ครับ เลขสี่เจ็ดศูนย์นี่ตรงกันกับเลขเจ้าปู่มาบอกเนาะครับเนาะ เจ้าปู่มาบอกรอบแรกนี่มันก็เป็นสี่เจ็ดศูนย์ครับ
เด้ เจ้าปู่ผู้เฒ่าแต่แต่แต่ช่วงนี้เนาะช่วงก่อนๆเนาะ
ครับ ครับแต่คลิปแรกครับ
จังได้
อ๋อ
คลิปแรก
พ่อใหญ่ก็บ่ได้จื้อได้
บอกครับ
จักมันสิตรงหรือบ่ตรง
ค่ะ
ตรงกันกับผีเด็กหน่อยบอกตรง
มันตรงกันบ่
ลงไปคลิปหนึ่งแมันบ่ค่ะ
กันครับ แมนลงไปละคลิปหนึ่งครับเป็นเจ้าปู่มาบอกครับ
อ๋อ คลิปแรกมันตัวใดนะคะบ่แอม
พ่อใหญ่ก็บ่ได้จื้อ
สี่เจ็ดศูนย์ครับ
อ๋อใช่
สี่เจ็ดศูนย์ครับ
อ๋อ
เอา เอฟ ซี เขียนไว้ให้เลยครับ
เดี๋ยว อันนี้คลิปแรกบ่ค่ะ
ครับผม
อ๋อ อันนี้คลิปแรกเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
มันตรงกันพอดีกับคลิปนั้น
แต่ว่าคุณตาว่าเด็กหน่อยมาบอกงวดนี้ก็ตรงกันเลยที่สี่เจ็ดศูนย์
ตรงกัน
ตรงตัวมันว่า
ค่ะ
<coughs> มันก็จะมีมาอีกชุดหนึ่งก็คือสามแปดห้ากับเจ็ดสาม
สี่เจ็ดศูนย์ กับสามแปดห้ามันว่าจังซี่
อ
เนาะครับท่านผู้ชม
ครับ
ืม
มัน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 ฝันจังซั่นนะ
ค่ะ
ครับผม
บัดมันก็ย้อนถามพ่อใหญ่ว่าของพ่อใหญ่เด้มันว่ามันว่าจังซี่
ครับ
เออ พ่อใหญ่ก็คิดว่าว้าว มันสิแม่นบ่ของมันกับของกูไหนมันสิแม่นคือว่าของพ่อใหญ่นี่
ค่ะ
เจ็ดสาม
อืม
เจ็ดสามนะ
เจ็ด
เจ็ด
คะท่านผู้
สาม
สาม
ชม
ครับผม
เออ ก็เท่านี้ล่ะพ่อใหญ่เที่ยง
แต่ว่าก็ถือว่าเธอบอกตรงกันเป๊ะอยู่ได้ สี่เจ็ดศูนย์ กับ
แต่ว่า
กับภูมิเจ้าที่หรือว่าปู่ตาบอกว่าแอม
ครับ
ก็ เนาะที่เพิ่นมาบอกงวดอันคลิปคลิปที่ผ่านมาเออคลิปแรกของงวดวันที่สิบหกนี่แหละครับ
คลิปแรกคลิปแรก
อ่ะ เจ๊ตังมีหยังสิถามอีกบ่ครับ
ยังค่ะ
<laughs>
<laughs> คิดบ่ออกแต่ว่าซ้ำนี่ก็คิดว่าเพิ่นเพิ่นบอกเป็นโตแล้วเนาะพ่อเนาะบ่ได้เป็นปริศนาหยังเนาะค่ะเนาะ
แม่น บ่บ่บ่เป็นโตเลยหมอนี่น้อย
อื
มันก็บ่แม่นเด็กน้อยแท้ใดมันก็สิบกว่าปีแล้วนะ
ม
แต่ว่าบ่แม่นคนแถวเฮา
บ่บ่บ่
เท่านั้นก็
ค่ะ
เคยเห็น
ก็เท่านั้นก็ต้องคือว่าเป็นผีอย่างเดียวแหละเนาะ
เด็กน้อยผู้นี้บ่บ่ บ่แม่นคนบ้านเฮาบ่บ่รู้จักเลยหมอนี่
มาเทื่อแรก
มาเทื่อแรก
ก็มาให้สามโตเลยเนาะพ่อ
แม่นมันมาถามหาสายตาเลี้ยงวัวเป็นผู้จังไดมันว่า
ค่ะ อ๋อ
ทางพ่อใหญ่ก็เลยว่าเอามาถามอีหยังน้อเด็กน้อยก็เลยว่ากูนี่ล่ะแม่นหยังบังหำก็เลยว่าซั่น
ค่ะ
เจ้าหมดไปบอกเด็กแม่ข่อย
แสดง
มันว่าจังซี่
ค่ะ ค่ะ
เออมันว่าจังซี่นะ
ครับ
กูนี่แหล้วว่าแม่งถือบ่ถืออยู่มันว่า เออ
ค่ะพ่อ
มันว่ามันว่าจังซี่ก็เลยโตได้ถามกันเออ
พ่อก็เลยบอกไปเนาะ
แม่นบอก
เพิ่นถามเลขพ่อก็เลยบอกเลขพ่อพร้อม
บอกบอกเลขพ่อใหญ่พร้อม
ค่ะ เจ็ดสามบอกค่ะ
แม่น
อืม
เจ็ดสาม
เพิ่นก็ว่าเพิ่นมีเลขคือกัน
เพิ่นก็ว่าเพิ่นไม่ได้คือกันเพิ่นนั่นท้าทายว่าพ่อใหญ่กับผมไผสิแม่นกว่ากัน
ปาด ค่ะ
มันว่าจังซี่นะ
ก็มีตัวดีมาฝากพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ สรุปตัวเลขของเพิ่นก็คือย้ำตัวเลขให้พ่อตัวใดเกาะ
อ่าสามแปดห้า
กับ
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์สามแปดห้าแล้วก็ของคุณพ่อเจ็ดสามแม่นบ่พ่อ
แม่น ครับ
ค่ะ
ครับ ผมขอบคุณคุณตาเลี้ยงงัวครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณตามากค่ะ
สำหรับแนวทาง
นะคะท่าน
ครับ
ความฝันเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขเดี๋ยวแอดมินของเรา
ผู้ชม ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเลขนะคะ
เราจะขึ้นให้หน้าจอให้ได้แคปหน้าจอไปเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ
สำหรับใครเข้ามาแคปหน้าจอไว้นะคะ เป็นตัวเลขของคุณตาเลี้ยงวัวฝันแม่นนะคะ
เริ่มถ่ายรูปอย่างนี้มา
สุกๆมันมาสุกูสุกคนนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นตัวเลขของคุณตาเลี้ยงวัวนะคะ คุณตาฝันแม่นนะคะ เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะที่แอดมินนะคะติดตามมาฝาก เอฟ ซี นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เอ่อยังบ่มีของดีนะคะอยากได้ของดีของปูซิล่านะคะก็สามารถทักแชท add ไลน์มานะคะผู้ใดยังบ่มีโชคยังบ่มีดวงนะคะ การงานการเงินติดติดขัดขัดๆนะคะ สนใจทักแชทแล้วก็ add ไลน์มาได้นะคะ สนใจบูชานะคะ เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลานะคะท่านผู้ชมไปพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันเลยนะคะ ว่าแอดจะเอาของดีมาฝาก เอฟ ซี นะคะ เป็นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ